ไม่รู้นะครับเรียก
พอดีเมื่อ
ตำรวจ
มีเกียนเข้าประเทศ
ทำไม
และอยากปลดใบเหลือง เพื่อมาเป็นตำรวจ 15 ชั่วโมง
ตม โอเคครับผมครับ
ท่านผบครับทำอะไรอยู่
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
คนที่ใส่หน้ากากอ่ะท่านผบ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมกำลังจะตีหน้าเขาอยู่ครับ
จะตรวจค้นเหรอ
รอยสักของเขาเนี่ยค้นอะไรอยู่ไหมครับ
อ๋อขออนุญาตตรวจค้นเลย
ขออนุญาตตรวจค้นรอยสัก
เอาเขาหนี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 
หน้าได้ไหมครับ
taser ยิงได้
ตำรวจครับ
จับเลยจับกลุ่มเลยจับกลุ่มเลยจับกลุ่มเลยข้อหาขัดขืนเจ้าหน้าที่
อะไรครับ โอ้ยสวัสดีครับท่าน
ท่านผบปล่อยผมก่อนท่านผบ ท่านผบ
เดี๋ยวค่อยมาตรวจได้ไหมครับตอนนี้
ตรวจตอนนี้แหละครับ
อ๋อพอดีแบบ ผมกุญแจมือเยอะเกินครับ
ท่านผบก็เกินไป ตรวจค้นเลยท่านผบตรวจค้นเลยมีอะไรบ้างในตัว
ขออนุญาตตรวจค้นครับ
ได้ครับ
มีของผิดกฎหมายเปล่า
โอ้โหขออนุญาต60,000เลยครับขออนุญาตยัดนะครับขออนุญาตยึดนะ
อย่ายึดไม่ได้ครับยึดไม่ได้ท่านผบ
หยอกครับหยอกครับหยอกครับ หยอกครับหยอก
มีของผิดกฎหมายในตัวนะปูน3เงินแดง
โอ้
1,000
โห ก็
มันนั้นนะ
เงินเขียว
เงินเขียวไม่ใช่ท่านผบ
สองนะครับขออนุญาตยึดนะครับ เดี๋ยวผมขอปล่อยคุณก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าถ้าผมเจออีกนะครับผมปรับเลยนะครับ
รอบนี้เตือนนะครับท่านผบเตือนนะรอบเนี้ย
ใช่ครับ ผมเตือนนะครับ
ถือว่าท่านผบเตือน
ใช่ครับ เพราะผมใจดีครับ
คุณจะเป็นคนดีใช่ไหม คุณสัญญาว่าคุณจะเป็นคนดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเป็นครับ
โอเคป่ะท่านผบเปลี่ยนชุดกัน
เป็นแล้วลองเพลงชาติหน่อยครับ
ร้องไม่เป็นครับ
อ้าว
คนไทยไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ลองตามผมนะครับ ตกขึ้นตรง
โอเคครับ อะไรนะครับ
ร้องตามร้องตาม
ตกตรงแล้วครับ
เดี๋ยวสอนร้องตาม
โอฟ้าแลบเลยครับ เราไปคุยกันด้านในดีกว่าครับเดี๋ยวไม่สบายครับ
ไป คุยด้านในดีกว่า ทางนี้ท่านบอกว่าทางนี้ อ๋อตรงนี้ได้ไหมท่านบอ ทางหลังท่านบอทางหลัง
อะไรนะครับ ไม่ครับ
ข้างล่างท่านผบข้างล่างข้างล่างไปท่านผบมาเร็วด่วนด่วน
ได้ครับได้ ผมไปแล้วครับขออนุญาตไปแล้วหน่อย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างคุยกันข้างล่าง ไปท่านผบมา จะเป็นยังไงคนไปดูกัน
โอ้ย
แต่บัวมันใช่ที่หลบผลจริงไหมเนี่ย
นั่งได้ไหมครับ จริงครับ
อ่ะ ลองทำตามนะครับพูดตามพูดตามมานี่มานี่ ถ้าแบบบอสอนเขาร้องมิชชั่นหน่อย
ครับผม
เอาเลย
ร้องตามผมนะครับ
ครับ
ประเทศไทย เอาเลยครับ
ผมร้องไม่เป็นครับ
ร้องตามผมครับ
ร้องตามครับร้องตาม
ประเทศไทย
ประเทศไทย
รวมเลือดเนื้อชาติไทย
ผมร้องท่อนต่อไปไม่เป็นแล้วครับร้องได้แค่ท่อนแรกครับ
ร้องเลยร้อง ไม่ร้อง
คน
ผม
ไม่ร้อง
ไทยหรือเปล่าครับ
รอบนี้ถ้าผบไม่
จำไม่ได้อะครับ
ถ้าผบจับกุมนะ
ถ้าคุณไม่ร้องผมขออนุญาตยิงนะครับ
จำไม่ได้ครับโอ้
ผมขออนุญาตยิงนะครับ
ใจเย็นครับท่านผบ
ร้องครับร้องแล้วครับร้องแล้วครับ
เอา
นี่นะครับ <laughs> ยิงโคก็ได้นะครับ
ท่านผบล็อกตัวล็อกตัวล็อกตัว
ผมขออนุญาตจับกุมนะเพราะเขาไม่ใช่คนไทยนะครับ
ไปได้แล้ววะ ผบ สุดยอดมากท่านผบสุดยอดมาก ให้เขาล็อกตามเลย
ใช่
เดี๋ยวผมจับให้ท่านผบ
อันนี้คุณชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวผมจับให้
ไปครับ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
สิบเวน เอางี้ไหม
นะครับ
1K
ไม่เรียบร้อยให้เขาร้อง
ไม่ใช่
ตามให้เขาร้องตามถ้าบ
10K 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 เดี๋ยวผมจ่ายนะครับ 10K
ถ้าผบ
ไม่ได้
ไม่เอาดิคุณเป็นยศใหญ่นะเนี่ย
เออใช่เหรอครับ
เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ ยังไงนะผบขึ้นต้นเลย
เหรอครับคุณ ได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับ
ร้องตามผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะร้องเราต้องแบบมีคำตัดสินก่อนครับ
ครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
โปรดจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
อะไรนะครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติครับ
ผมร้องไม่ได้ครับผมร้องไม่ได้จริง
ทำไมอะครับ
ร้องตามครับไม่งั้นปรับเยอะนะเมื่อกี้หลบหนีนะ
ไม่ใช่คนไทยครับ เอาจริงนะผมไม่ใช่คนไทย
ของกลางในตัวด้วย
ปรับเท่านะครับ
ผมพูดจริง ผมไม่ใช่คนไทยครับ
อ่ะ ค่อยๆพูดทีละนิดทีละนิด
งั้นขอร้องเพลงแบบ
ผมไม่อยากหักหลังประเทศผมครับ
แล้วเราร้องประเทศอะไรได้
ร้องเขมรได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมร้องเป็นแต่พม่าครับ
โอ้โห
งั้น ถ้าบอสอนหน่อยวันนั้นเห็นเรียนมาอยู่ดิ
อันนี้แบบ
อ่ะ basic
คุณรู้จัก มิงกะลาบาไหมครับ
รู้จักครับอ่ะโอ้โหผมรู้จักดีเลยล่ะครับ
มิงกะลาบาแปลว่าอะไรเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอางี้ ให้โอกาสอีกรอบนึงเองต้องร้องเพลงชาติให้ได้ถ้าบอกขึ้นต้น
มันเด็ดออกไม่ใช่
มันไม่ใช่ เริ่มต้นขึ้นมาท่านผบ เร็ว
เริ่มจะรีแล้วครับเอ้ยมีกูจบปูนครับท่าน
ไม่ได้ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เดี๋ยวผมไปก่อนครับ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาไปให้เดี๋ยวเขาไปให้
ไปก่อนครับ
ไม่ได้ผบท่านผบเดี๋
ผมทิ้งเคสก่อนนะ
ยวผบ5 นาทีมันไปไม่ได้ท่านผบ5 นาทีเอง แต่ผบ5 นาทีเองท่านผบมา
ได้ครับได้เดี๋ยวผมจัดการเลยครับเคสนี้ผมจะไม่ปล่อยครับ
ไม่ถ้าผบ5 นาทีมันจบไม่ได้มันจบไม่ได้
ผมต้องการทำหน้าที่ครับ
ถ้าผบมา เดี๋ยวถ้าผบมา
เหลือ5 นาทีแล้วครับท่าน
เปิดผมหน่อยได้ไหมครับผมจะไปทำงานดำนะครับ
เอาพูดทำความผิดถึงนาตำรวจขออนุญาตจับนะครับผม
ใช่ไม่ใช่งานดำอย่างนั้นครับไม่ใช่งานดำอย่างนั้น
เมืองผมจะ สงบสุขแล้วครับ
ขออนุญาตจับนะครับจับเข้าคุกนะครับ
ครับคนละอันคนละอย่างครับคนละงานคนละงาน
รายงานเหรอ
ใช่ครับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยคุณหนีการจับกุมเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้หนี
คุณมีของกลางอยู่ในตัว
ไม่ใช่ผมไม่มีผมโดนยัด
มีครับไม่มียัดครับผม
ผมโดนยัดครับ
ผมขออนุญาตจับตัวนะครับ
เด็ก4 โลแล้วครับ
ขออนุญาตนะครับ
ไปไม่ได้หรอกครับ เพราะผมล็อกตัวคุณไว้อยู่ ไปไม่ได้หรอกครับ
ผมหน่อย
ขออนุญาตส่งตัวนะครับ5 นาที ผมลดให้เต็มที่เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ผมยึดของทำการยึดของนะ
เอาอย่ายึดอย่ายึดอย่ายึด
ไม่ยึดก็10 นาที
โอ้โหก็ผมเปิ
ทำการ5 นาทีนะ
ดกาชา ผมเปิดกาชามา
ไม่มีอะไรเนี่ยนอกเหนือครับผม5 นาทีสถานที่ตู้ปลา
โอ้โห
ลดให้อีกอ่ะ2 นาที
ได้ครับ2 นาทีได้2 นาทีได้ครับ
ปรับไป 1,000 บาท
โอ้โหเยอะเกินครับ
ไม่ 3,000 3,000คุณมีของกลางจริงๆเยอะกว่านั้นนะเงินแดงอีก ผมปรับ
โอ้โหก็
ให้1,000ก็พอ
ผมเพิ่งลงมารถมันเพิ่งมาส่งผมอะ
ไปตู้ปลา5 นาทีพอ โอ้ผบผมหนีเฉย โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ ว่าจะมีอะไรสนุกเข้ามาอีก ท่านผบ <laughs> บ๊ายบาย